อีกหนึ่งเมนูเอาไว้กินคลายร้อนในช่วงนี้ เนื้อขนมนุ่มๆ รสชาติอร่อยละมุนมากๆ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย มาทำแบบสูตรเบสิกพื้นฐานก่อนนะคะ นำนมสดมา สี่ร้อยมิลลิลิตร เทใส่หม้อ ตามด้วยน้ำ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งช้อนชา ตั้งส่วนผสมทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หลังจากตั้งทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว นำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด เมื่อส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมดแล้ว เติมน้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัม หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ จากนั้นคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำตาลละลายหมด และส่วนผสมเดือดอีกครั้ง ที่เห็นลอยไปลอยมาในหม้อนั่นไม่ใช่มดหรือสิ่งสกปรกนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนมันคือฟองอากาศนะ อ่า เมื่อส่วนผสมเดือดแบบนี้แล้ว ยกลงจากเตาแล้วหมั่นคนบ่อยๆ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมมีอุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสแล้ว ก็ต้องมีตัววัดอุณหภูมินะคะ ใครไม่มีไปหาซื้อมาใช้นะ ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทเอง จำเป็นต้องใช้จ้า เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสแล้ว นำวัตถุดิบลับที่จะช่วยให้ขนมของเรานุ่มละมุนมาใช้งาน นั่นก็คือ Rich Non-Dairy Creamer ตัวนี้ สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ตรงช่องแช่แข็งยี่ห้อ Rich กล่องเตี้ยๆสีน้ำเงินแบบนี้นะ แล้วก็ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วประเทศ หรือว่าช่องทางออนไลน์ของ Shopee ยังไงเดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ ก่อนใช้งานให้นำออกมาจากช่องแช่แข็ง แล้วเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาข้ามคืน เขย่าทุกครั้งก่อนใช้ เท Rich Non-Dairy Creamer สองร้อย กรัม หรือ สิบ ช้อนโต๊ะลงไปในส่วนผสม Rich Non-Dairy Creamer ตัวนี้สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสเครื่องดื่ม พุดดิ้ง เต้าฮวยต่างๆ โดยเฉพาะเต้าฮวยมะพร้าวอ่อนนะ อร่อยมาก เต้าฮวยมะพร้าวอ่อนป้าเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้คนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เทส่วนผสมลงพิมพ์ คลิปนี้ป้าใช้พิมพ์ฟักทองขนาด เจ็ด เซนนะคะ แต่ถ้าไม่มีพิมพ์แบบนี้ใช้ชามใช้ถ้วยอะไรก็ได้ เดี๋ยวป้าทำให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าใช้พิมพ์ฟักทอง เจ็ด เซนแบบนี้ ขนมหนึ่งสูตรจะสามารถทำได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วย ตอนเทเนี่ย เทแค่ประมาณนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาไว้ถ้าเทจนครบทั้ง สิบสอง ถ้วยแล้วยังมีส่วนผสมเหลืออยู่ เราค่อยมาเฉลี่ยเฉลี่ยเทใส่ทีหลังอีกทีก็ได้ เมื่อเทจนครบเรียบร้อยแล้ว นำเข้าแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวแข็ง ในระหว่างนี้นะ มาดูตรงนี้ดีกว่า เผื่อว่ามีคนสนใจอยากจะปรับเป็นรสชาติต่างๆ ขั้นตอนการทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือนำน้ำ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นม สี่ร้อยมิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งช้อนชา ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟอ่อน คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและผงวุ้นละลายหมด เติมน้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัมหรือ สี่ ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงผลไม้ที่ชอบ ยี่สิบ กรัมหรือ สาม ช้อนโต๊ะ อันนี้ป้าใช้เป็นผงกีวีนะคะ ถ้าไม่อยากใช้ผงกีวีใช้เป็นผงผลไม้ตัวอื่นๆได้เลย คนจนกระทั่งผงผลไม้น้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเดือดอีกครั้ง การคนผงผลไม้ให้ละลายแนะนำให้ใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ มันจะละลายง่ายกว่า เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันและส่วนผสมเดือดแล้ว ยกลงจากเตา คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมมีอุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียส เมื่อต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสแล้ว เขย่า Rich Non-Dairy Creamer จากนั้นเท Rich Non-Dairy Creamer ลงไปในส่วนผสม สองร้อย กรัมหรือ สิบ ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน เทลงพิมพ์แล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาจนกระทั่งเซ็ตตัว เมื่อขนมเซ็ตตัวดีแล้ว ดึงขอบด้านข้างของพิมพ์เล็กน้อย นำจานหรือภาชนะที่ต้องการมาคว่ำขนมลงไป ขยับขยับพิมพ์ไปมาแล้วค่อยๆดึงพิมพ์ขึ้น ขนมจะนิ่มมาก ห้ามจับตัวขนมโดยตรงนะคะ ไม่อย่างนั้นเละแน่นอน เสร็จแล้วก็ตกแต่งตามต้องการได้เลย กล่องที่ป้าใช้อยู่นี้เป็นเบอร์ อี หนึ่งหนึ่งสี่ แต่แนะนำอย่างนี้นะ ตัวฐานรองด้านล่างเขาค่อนข้างเตี้ย วางขนมและผลไม้เมื่อต้องการที่จะขายแล้วเท่านั้น แล้วเมื่อลูกค้าซื้อไปแล้ว ควรรีบกินให้หมดภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมง เนื่องจากว่าน้ำจากผลไม้จากขนมอาจจะไหลออกมาเลอะเทอะได้ ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเก็บข้ามคืน เลือกใช้ภาชนะที่มีก้นลึกกว่านี้นะจ๊ะ แต่ป้าชอบแบบนี้แหละ ป้าว่ามันสวยดีดูสิ ป้าคะ ป้าคะ ทำแล้วเก็บได้นานไหม แนะนำว่าเมื่อทำเสร็จแล้วเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้หนึ่งคืนนะคะ ไม่แนะนำให้เก็บนานกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวผลไม้จะช้ำ เสียไม่อร่อย ในเรื่องของผลไม้เยลลี่ต่างๆ ปรับเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะ แช่เย็นๆแล้วกินอร่อยชื่นใจมาก ป้าคะหนูไม่มีพิมพ์ ถ้าเกิดว่าไม่มีพิมพ์ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ นำถ้วยนำชามอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านมา เทส่วนผสมลงไป หรือแม้แต่ถ้าจะทำขายใส่ในถ้วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้ป้าใส่ถ้วยขนาด หก ออนซ์ แล้วเดี๋ยวเราค่อยวางผลไม้ตกแต่งด้านบนก็ได้ เมื่อขนมเซ็ตตัวแล้วก็นำออกจากพิมพ์ ถ้าอยากให้ดูเป็นริ้วๆ ใช้มีดช่วยเฉือนช่วยกรีดตัวเนื้อวุ้นออกมาได้ ดูนะ เฉือนและตกแต่งไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้มาพูดถึงในหัวข้อของ ข้อควรระวังปัญหาที่อาจเจอและวิธีแก้ไขดีกว่า ในการเท Rich Non-Dairy Creamer ลงไปในส่วนผสมขั้นตอนสุดท้าย ส่วนผสมต้องมีอุณหภูมิต่ำกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวเนื้อขนมของเรามันจะแตกเป็นเม็ดๆ ไม่เนียนไม่สวย อีกหนึ่งปัญหาที่มักจะเจอกันนั่นก็คือตัวขนมหรือตัววุ้นมีการคายน้ำ มีน้ำซึมออกมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ป้าใส่ผงวุ้นในปริมาณที่ค่อนข้างน้อย เนื่องจากอยากได้เนื้อขนมที่ออกมานุ่มนิ่ม การคายน้ำเล็กน้อยหลังจากเก็บไว้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามีจนแบบเจิ่งนองเนี่ยอาจจะเกิดจากอันดับแรกเลยผงวุ้นแต่ละยี่ห้อก็มีคุณสมบัติมีคุณภาพที่แตกต่างกันไปค่ะ ถ้าตวงวุ้นตามสูตรแล้ว อุ๊ย วุ้นคายน้ำเยอะมากๆเลย อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าวุ้นตัวนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ปริมาณที่มากขึ้น ดังนั้นเพิ่มปริมาณผงวุ้นลงไปได้เลย หรืออาจจะมาจากตอนที่ต้มวุ้น เราต้มวุ้นไม่ละลาย ใครทำแล้วเจอปัญหาลองไล่ดูตามรายละเอียดที่ป้าอธิบายไปนะคะ ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ เริ่มที่ต้นทุนวัตถุดิบแบบสูตรพื้นฐานก่อนนะคะ สูตรพื้นฐานต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตรจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทหกสิบแปด สตางค์ หนึ่งสูตรทำได้ สิบสอง ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบสูตรพื้นฐานต่อชิ้นจะอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์ อันนี้เฉพาะตัวขนมนะคะ ยังไม่รวมอื่นๆนะ แต่ถ้าเป็นรสกีวีแบบที่ป้าทำให้ดู ต้นทุนวัตถุดิบจะกลายเป็น เจ็ดสิบแปดบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหนึ่งสูตร หนึ่งสูตรทำได้ สิบสอง ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบรสกีวีต่อหนึ่งชิ้นจะอยู่ที่ หกบาทห้าสิบหก สตางค์ มาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อกล่อง เริ่มที่แบบรสพื้นฐานก่อนนะคะ ต้นทุนจะอยู่ที่ สิบห้าบาทสิบหกสตางค์ แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าพวกผลไม้เยลลี่ของตกแต่งต่างๆแต่ละคนใช้ไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นต้องคิดและคำนวณด้วยตัวเองอีกทีเด้อ ถ้าเป็นแบบรสกีวีต้นทุนจะอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทสิบหกสตางค์ต่อกล่อง ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันแนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่ายังไม่ได้คิดให้นะ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่าจีปาถะอื่นๆ ราคาขายขายกี่บาทดี ถ้าเป็นป้าป้าจะขายที่กล่องละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะ ขึ้นอยู่กับรสชาติของตัวขนม ขึ้นอยู่กับผลไม้หรือของตกแต่งต่างๆที่ใส่ลงไปจ้า สุดท้ายเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า